สวัสดีครับผมตามจากช่อง ATI Channel นะพอดีว่าสั่งมอเตอร์มาเดี๋ยวจะลอง unbox ดูนะครับ เอามาทำโปรเจกต์อัปเดตรถสกูตเตอร์สีแดงนะครับ แต่ จะดูว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ก็มีมอเตอร์เลย <laughs> สวยงามมาก โอเคครับประมาณนี้ครับ จะใส่ล้อหน้านะครับ ในกล่องไม่มีละ คลิป unbox ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ